ที่ที่เราอยากมามากแล้วเราดีใจมาก มาว่ายน้ำค่ะ แบบเด็ดจัด แต่น้องห้องวิลล่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือผ่านหน้าเราไป เราก็เลยเข้ามากินจบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่รีสอร์ทเดอะพาสกานีนะคะ เป็นที่ที่มุมถ่ายรูปเยอะมาก สวย แล้วก็ที่มีน้องดอกไม้เยอะๆ วันนี้เราจะมาแค่คาเฟ่กันไม่ได้มาพักที่นี่ เพราะว่าจริงๆ คิดว่าอยากมาพักที่นี่อยู่แต่ว่าอยากไป The Standard มากกว่า <laughs> เป็นที่ที่เน็ตเราคอยมานานมากกว่าจะได้มา คืออยากมามาก คือมัน mood ดีสวยอาหารเช้าอร่อย เออ เราจะพาทุกคนไปดูกัน แต่ตอนนี้เรามาแวะที่เอ่อคาเฟ่ที่เดอะพาสกานีก่อนนะคะ เพราะว่าเราอะเช็คอินสามโมง แล้วก็วันนี้เป็นทริปครอบครัวนะคะ เน็ตมากับครอบครัวมากับแม่แล้วก็พี่สาวเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายรูปกัน จริงๆเราถึงที่เนี่ยสักพักแล้ว แต่เราแบบแต่งหน้าอยู่เพิ่งมาแต่งหน้าที่นี่อีกแล้ว ถ้ามันเป็นทริปเช้าทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากแต่งหน้าเพราะมันจะยม ก็เลยจะมาแต่งหน้าแบบบนรถหรือมาแต่งหน้าแบบที่คาเฟ่เลย เดี๋ยวดูบรรยากาศ
มะนาวก็เขียวมากเลยค่ะ
นี่ค่ะแม่มาถ่ายรูปนะคะ
ได้ค่ะแม่เหมือนต้นมะนาวไปแล้วค่ะตอนนี้
ก็คือตอนนี้นะคะที่บอกไปว่าเนด้าไม่ได้มาพักใช่ไหมเนมาแค่คาเฟ่ดังนั้นนะมันก็เขาก็จะกันโซนไว้ว่าแบบโซนตรงเนี้ยเป็นโซนคาเฟ่ใช่ปะ ยาวขึ้นไปถึงตรงนู้นส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นโซน resident ซึ่งแบบเราไม่แน่ใจว่าขึ้นได้ไหมแต่ว่าเราไม่ขึ้นดีกว่า เพราะว่าเราเป็นคนนอกอะทุกคนเราไม่ได้พักอะเออแค่แบบโซนด้านนอกตรงเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าได้ได้รูปเยอะแหละอืมคือเนด้ามาเดือนมกราใช่ไหมตอนเนี้ยซึ่งน้องดอกไม้อะไม่ค่อยบานลงมา คือน้องเขาบานอยู่แต่แบบด้านบนอะแบบว่าไม่บานลงมาในโซนที่เราถ่ายรูปให้ดูเนี่ยเห็นปะ จริงๆมันต้องมีดอกไม้เยอะๆอะแต่ว่ามันไม่มีอาจเราจะอาจจะต้องดูช่วงดอกไม้นิดนึง ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นคือทะเล มันจะเห็นไหมนะต้องทำยังไงนะซูมยังไงนะกดหนึ่งข้างเหรอไม่ใช่ทำไงอะ ทำไงอะ
Two thousand years later.
โอ้เห็นทะเลไหม วันนี้ลมดีมากนะคะ ดีโรงแรมนี้อยู่ตรงช่องลมพอดี เย้ เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เรามาพักที่ The Standard นะคะ เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืน เพราะว่าเรามาเที่ยวแค่สองวันหนึ่งคืนนั่นแหละ เออ แล้วเป็นที่ที่เราอยากมามาก แล้วเราดีใจมากที่เราได้มาแล้วนะคะ ก็จริงๆอะถึงห้องสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปเช็คอินมาเนาะ ที่เช็คอินนะคะ จะมีเงินการันตี การันตีห้องอะห้องละ สองพัน นะทุกคนก็แบบเตรียมเงินสดมาด้วยนะ หรือว่าจริงๆจะผ่านบัตรเครดิตก็ได้ แต่ว่าเงินสดก็ก็สะดวกอะเออแต่ว่าคือตอนแรกอะเน็ตไม่ได้เอาเงินสดมาเลยไงแต่ว่าโชคดีนะคะ ที่ในโรงแรมอะเขามีแบบตู้ เอ ที เอ็ม ให้กดเออเราก็เลยไปกดเงินสดออกมาได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปข้างนอกใช่ คือที่จอดรถเขาเยอะมากทุกคนแล้วก็แบบ facility เขาดีมากคือสมกับการรอคอยมากแต่เนี้ยเดี๋ยวให้จะพาทุกคนทัวร์ห้องก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะออกไปถ่ายรูปกันแบบเดี๋ยวพักแป๊บนึงอะเออแล้วก็จะออกไปถ่ายรูปแหละนี่ให้ดูเดินเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางของปกติเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำทุกคนคือที่นี่เขาคุมโทนความแบบสีเหลืองได้ดีมากอะนี่ หน้ายมแล้วอะทุกคนอาจจะต้องแบบแต่งหน้าใหม่หรือว่าเปลี่ยนชุดนิดนึงคือห้องเขาใหญ่นะเอาจริง ขอเล่าก่อนว่าเราอะมานอนห้องธรรมดาใช่ไหม ซึ่งจริงๆอะค่ะ เราอะอยากมานอนห้องวิลล่าแหละ แต่ทีเนี้ยเน็ตมาแค่หนึ่งคืนไง แล้วก็มากับคุณแม่ อู้ตายตา แล้วคือเน็ตอะมากับคุณแม่ด้วย แล้วก็พี่สาวใช่ไหม ก็อาจจะแบบเอออาจจะไม่สะดวกหรือเปล่า เพราะห้องวิลล่าเหมือนมันก็นอนได้แค่สองคนมั้ง ไม่แน่ใจอะเหมือนไม่เห็นเลยว่า The Standard มันมีห้องที่พักสำหรับแบบ family ไหมอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบไม่ได้จองนะคะ ก็คิดว่าโอกาสหน้าถ้ามา The Standard อีกจะนอนห้องวิลล่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันสวยมากอะอยากไป อ๋อแล้วตอนเดินมาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแบบพี่พนักงานเดินมาส่งที่ห้อง ซึ่งระหว่างทางเขาก็จะแนะนำแบบพื้นที่ facility แผนที่อะไรเงี้ยเยอะมากๆ มีแผนที่ให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เขามีแผนที่แบบนี้ให้เราดูด้วย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตึก B ซึ่งอยู่ด้านหน้าเลยแล้วดูทุกคน เราต้องเดินผ่านสวน เดินผ่านวิลล่าถึงจะไปถึง swimming นะคะ นี่เขาก็จะมีเวลาด้วยว่าแต่ละที่เปิดกี่โมงอะไรเงี้ย ใครอยากมาหัวหิน แต่ไม่รู้จะพักที่ไหนแนะนำที่นี่เลยดี ตอนนี้เป็นเวลา ห้าสิบสี่ละบ่ายสามห้าสิบสี่ ซึ่งอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะค่ะ ประมาณสี่โมงครึ่งมั้ง ก็คิดว่าลงไปถ่ายรูปไหม เดินเล่นไหม ชมวิวไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้วยแล้วกันว่าโรงแรมด้านล่างมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เปลี่ยนชุดมาแล้วค่ะ เตรียมไปถ่ายรูปนะคะ สดใสกว่าเน็ตก็คือแม่เอง แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เอ่อสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงทะเลเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูระหว่างทางว่ามันสงบขนาดไหน ดูสิมีเสียงนกด้วย อ๋อ ทุกคนเสียงนกที่ได้ยินอะแอบบอกว่ามันคือลำโพงนะ นี่ดีไหมบรรยากาศดีมากเลยเนชอบมากๆ มันคือการมาพักผ่อน ที่แบบเป็นการพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆนะคะ ชอบมากๆมากๆ นี่ตรงนี้ก็มุมยอดฮิตนะคะ ตรงนี้ก็ต้องถ่ายเหมือนกัน นี่ มีตรงนี้หนึ่ง แต่ว่าเราจะยังไม่ถ่าย นี่คือยิมนะคะ ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว้ายน้องหมา เห็นน้องหมาเมื่อกี้ไหมน่ารักมากเลยที่นี่นะคะ เขาเป็นแบบ pet friendly ด้วย ดีมาก เราจะหยุดชมที่นี่กี่โมง ถ่ายรูปมุมหน้าห้องน้ำตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะ สวยมากอะคือแสงกำลังดีมากตอนนี้ แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปถ่ายที่ทะเลกันดีไหม แต่ว่าถ้าไปถ่ายทะเลก็กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนชุดดีไหม แต่ถ้าเปลี่ยนชุดชุดนี้มันก็จะใส่เร็วไปไหม แบบ เอ๊ะ ยังไงดีเนี่ยกำลังในกำลังยอแยะกับตัวเองอยู่ว่าเอาไงดี แต่มูที่สระว่ายน้ำดีมากเลยอ่ะทุกคนอยากนอนอยู่ตรงนี้นานๆ แสงหมดแล้ว เดี๋ยวแผนต่อไปก็คือจะไปกินข้าวเย็นกัน วันนี้จะไปกินที่ร้านโกหมากนะคะ เพราะว่าพี่ที่ออฟฟิศแนะนำมาว่าอร่อย ก็เดี๋ยวไปดูว่าอร่อยไหม แบบชาวหัวหินเพชรบุรีอ่ะเขาจะกินรสแบบค่อนข้างติดหวานนิดนึง แต่เน็ตอ่ะกินรสชาติเผ็ดเผ็ดเค็มนะคะคราวที่แล้วที่มากินอ่ะเราไปกินแบบอาหารอาหารที่ร้านหนึ่งจำไม่ได้จำชื่อร้านไม่ได้รอบล่าสุด เออ นั่นแหละ ก็ค่อนข้างหวานแบบต้มยำกุ้งหวาน แล้วก็เดี๋ยวไปดูร้านวันนี้ว่าว่าจะหวานไหมนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยก่อนที่จะเข้าโรงแรมอันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาจำไม่ได้อะแต่อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทเดอะพาสคานี่นะคะ อันนั้นนะอร่อยมาก แบบกินตัวน้ำจนหมดอะคืออร่อยแบบเค็มแบบ เป็นเค็มที่ถูกต้อง เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวรอแล้วคุณแม่เราแบบแดนแดนแป๊บนึงคุณแม่เขากำลังจอยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราคุณแม่แดนแดนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเออแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าว มาว่ายน้ำค่ะ ไหนๆมาแล้วก็เลยลงซะหน่อย มาตอนนี้พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องลง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาถ่ายรูปอย่างเดียว อ๋อเล่าให้ทุกคนไปยังนะถ้าเล่าให้ทุกคนฟังไปยังคือเราอะวันเนี้ยไม่ได้ถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากก็เลยตกลงกันว่างั้นพรุ่งนี้เจ็ดโมงจะตื่นมาถ่ายรูป แล้วก็เข้าไปกินเบรคฟาสต์ วันนี้ก็เลยว่ายน้ำเล่น ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโกมาค่ะ มากินข้าวเย็นกัน ตอนนี้คนเยอะมาก เขาบอกว่าให้รออีกสิบห้านาที เพราะว่าเราอยากนั่งข้างใน เพราะว่ายุงมันเยอะ มีแต่คนจองเข้ามา เออทำไมเราไม่จอง อร่อยมากเลยอ่ะ หิวมากๆ กินโกหมากมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยดี อร่อยแบบหวานๆอ่ะ เออ อร่อยอร่อย สั่งไปหลายๆอย่าง
รีวิวจริงเกิน
อ้าว อ้าว ก็พูดจริงๆ คืออาหารหัวหินทุกคนต้องรู้ว่าหัวหินเพชรบุรีมันโดยพื้นคือหวานอยู่แล้ว อย่างที่เล่าให้ฟังใช่ไหม เออ แต่คือรสชาติอะดี อร่อยเลย แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดไนท์มาร์เก็ตหัวหินนะคะ มาเดินหาหนมๆกิน แล้วก็หาอะไรกินอีก พอดีคุณแม่เขาอยากมาดูว่าชีวิตของชาวหัวหินตอนกลางคืนเป็นยังไง เราก็เลยมา มาดู มาเดินเล่น ตอนนี้เรามาแวะกินของหวานกันที่ร้านโกกอกนะคะ เราสั่งเป็นปังปิ้งหนึ่ง แล้วก็ขนมปังนึ่งสังขยาหนึ่ง แล้วก็บิงซูหนึ่ง ที่อยากกินเพราะว่าอยู่ๆมีคนหนึ่งเดินถือบิงซูผ่านหน้าเราไป เราก็เลยเข้ามากินจบง่ายมาก ว้าว อันนี้คือที่เราสั่งไปนะคะ ปังปิ้งเนยนม แล้วก็บิงซูไมโล แล้วก็ปังนึ่งสังขยา ว้าว มื้อดึก กินบิงซูดีกว่า อร่อยนะเนี่ย เนี่ยเป็นไง อืม อืม มา กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนอาบน้ำแล้วล้างหน้าแล้วเตรียมนอนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนได้แล้วอะแล้วพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นเช้าเพราะว่าเรามีนัดกันที่จะต้อง ไปถ่ายที่สระว่ายน้ำใช่ไหมเพราะว่าวันนี้คนมันเยอะก็เรียกว่าจะถ่ายตอนเช้าดีกว่าก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็มีแผนที่เนด้ามีถ่ายงานนิดหน่อยเออตอนแรกอะล้มตัวลงไปจะนอนแล้วแหละทุกคนแต่ว่าเหมือนนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้อัปเดตทุกคนเลยเออแล้วมันเหมือนแบบมันคาใจอะ <laughs> เหมือนแบบในหัวมันคิดตลอดเวลายังไม่ได้ถ่ายนี่นาอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาถ่ายดีกว่าใช่ก็เอาว่าเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Morning วันที่สองนะคะ วันนี้จะกลับแล้ว อันนี้เนทตื่นมาตั้งแต่หกโมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสองนะคะ ก็เนทตื่นมาอาบน้ำแล้วก็ถ่ายงานเนาะ คือทุกห้องมืดมาก พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกัน นี่ เริ่มแบบมีความสีฟ้าๆแล้วตอนแรกแบบห้องมืดมาก ฟ้ามืดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันละกัน ทุกคนจะดูในแต่งหน้าไหมอะหรือยังไงอะมันดูได้ไหมอะ ชอบน้องกิฟอันนี้มาก พี่สาวซื้อมาให้จากญี่ปุ่นนะคะ ปกติตอนเช้านี่จะไม่ลงอะไรเยอะนะคะ แบบพวกสกินแคร์ จะลงเป็น มอยเจอไรเซอร์ อย่างเดียว แต่มอยเจอไรเซอร์นี่คือห้ามลืมลงเลยนะ มันช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื้นอะ พอเราหน้าเราไม่ชุ่มชื้นใช่ปะ ปกติเป็นคนผิวแห้งมาก แล้วเวลาที่ผิวแห้งมากๆ ผื่นขึ้นบ้าง แต่งหน้าไม่ติดบ้าง หน้าลอกบ้างอะไรเงี้ย เออไม่ลดอ่ะ นี่แล้วนี้ก็จะใช้อันนี้ เบียวนี้ ใช้มาตั้งแต่ตอนอยู่แบบมัธยมอ่ะ อันนี้ครีมอันนี้ก็ดีมาก โอเล ที่จะช่วยทำให้ผิวมันแบบขาวขึ้นนะคะ เพราะปกติเนี่ยผิวเหลืองใช่ปะ นี่นี่มองเห็นปะ เย้ เปลี่ยนเอาท์ฟิตแล้วค่ะ กำลังจะ ลงไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำ ไม่รู้ว่าว่าจะทันไหม เหมือนออกมาช้าไปนิดนึง กลัวคนมันเยอะอ่ะ จะแปดโมงแล้ว ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าคือแบบว่าดีมากละมุนมาก ไปเอาสิ
You're so beautiful girl. 그대 눈을 바라볼 때 내가 모르는 걸 이제 믿을 수가 있어야. You're so wonderful girl. 작은 손짓 하나야 그대 원하는 걸 모두 주고 싶어. My superwoman, yeah. Girl, I'm under your spell. 너의 마법에 빠져들어 나.
ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ หิวไหมคะ หิวค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปกิน breakfast กันเขาบอกว่า breakfast ที่นี่ดีมากๆคุ้มค่าแก่การกิน เพราะงั้นวันนี้เราก็เลยจะกิน breakfast แบบหนำๆ กินแบบกินแบบหนำกินเยอะมาก เดี๋ยวเราดู กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ กินอิ่มมาก กินไปเยอะแบบเยอะมาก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 อะแต่คือมันอร่อยมากจริงๆทุกคนโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเอง แบบเด็ดจัด ก็ตอนนี้เหนื่อยแล้วก็ยมมากนะคะ เป็นแอบถอดคอนแทคเลนส์มาละเพราะว่าตามันแห้ง เหลือเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเผื่อแบบปวดท้ององค์ท้องอึ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์แล้วก็จะตรงกลับบ้านเลยนะคะ วันนี้จะกลับชลบุรีเพราะว่าต้องไปส่งคุณแม่ก่อน อันนี้ก็เป็นแบบว่าทริป สองวันหนึ่งคืนแบบคร่าวๆนะคะ คร่าวไหมก็คร่าวเกิน คือทุกอย่างเกิดขึ้นแบบว่าเร็วอะเหมือนแบบต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันไม่ได้มันมันเป็นการเหมือนมาเที่ยวแหละทุกคนมันไม่ใช่การแบบว่ามาพักผ่อน <laughs> แต่คือถ้าใน way พักผ่อนสำเร็จอะคือจะเป็น way แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะนอนแบบนอนอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น way ว่าแบบเหนื่อยเกิน เมื่อวานตอนออกมาจากชลใช่ไหมคะ ก็ตื่นตั้งแต่หกโมง วันนี้ก็ตื่นหกโมงอีกอะไรเงี้ย เออ มันเป็น way แบบเหมือนเหนื่อยไปนิดนึง คือส่วนตัวเน็ตอะไม่ได้ชอบแบบเที่ยวต่างจังหวัดหนึ่งคืนเท่าไหร่ เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย หนึ่งคืนสำหรับเน็ตเน็ตไปได้ไกลสุดคือแค่พัทยา เพราะเน็ตรู้สึกว่าพัทยามันยังใกล้กว่าหัวหินนะ แล้วก็ The Standard นะคะ พูดถึงโรงแรมนิดนึง โรงแรมก็ดีสวยเทคโนโลยีในห้องเขาเขาดีอะถ้าใครอะอยากมาถ่ายรูปนะคะ ที่มุมยอดฮิตที่ The Standard แต่ว่าไม่ได้อยากเข้ามาพักอะไรเงี้ย ก็มันสามารถเข้ามาได้นะ แต่ว่าแบบต้องเข้ามาใช้บริการคาเฟ่เขานิดนึง เพราะว่าที่สระมันก็จะมีพวกเครื่องดื่มขาย มันจะมีแบบเป็น breakfast ด้วยที่ The The Standard นะคะ มันจะมีคอร์ส breakfast ที่แบบว่าเราสามารถซื้อเข้ามาเพราะว่าอยากกินกับเชฟคนนี้ได้อะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องมาพักอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเป็นร้านอาหารกลางวันอาหารเย็นอะไรเงี้ย เออ มันมีแบบมีทั้งวันนะคะ ก็ถ้าใครไม่อยากเข้ามาพักแต่อยากเข้ามาถ่ายรูปก็สามารถมาได้เช่นกัน อ๋อนี่อยากเล่าวันนี้นิดนึงอะ อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทริปหัวหินนะ แต่อยากเล่าให้ฟัง คือไปตัดแว่นมาแล้วทุกคน คือเนคนพบว่าตัวเองอะสายตาสั้นมาประมาณแบบสองสามอาทิตย์ เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่ามองไม่เห็น คือปกติเนี่ยทำงานหน้าคอมมาเยอะมากๆใช่ไหมคะ แล้วมันมันจะมีบางจังหวะที่เรารู้สึกว่ามองไปแล้วมันผ้ามัวแต่แป๊บเดียวก็หาย อันนั้นนะเขาเรียกว่าสายตาสั้นเทียม ซึ่งถ้าเราเป็นบ่อยๆ แบบสมมติว่าเราทำงานแล้วเราไม่พักตาเลยแล้วเราปล่อยให้มันเป็นสั้นเทียมบ่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะสั้นจริงได้นะ ซึ่งตอนนี้เนสั้นจริงแล้ว แล้วคือเนด้าช็อกเพราะเนคิดว่าตัวเองอ่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มสั้นไง เป็นการเนด้าไม่เคยสายตาสั้นมาก่อนเลยในชีวิตนี้ อันนี้เป็นครั้งแรก คิดว่าตัวเองอ่ะจะสั้นประมาณแค่ห้าสิบ ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ย สรุปคือเน็ตไปวัดมานะคะ เนี่ยนี่ก็คือมองจอไม่ค่อยเห็นนะ แบบไม่ค่อยเห็นหน้าตัวเอง <laughs> ก็คือสรุปอะเนตสั้นร้อยยี่สิบห้าเอียงยี่สิบห้ากับเอียงห้าสิบคือเยอะนะ แบบพอไปวัดปุ๊บอะเขาก็บอกว่าอู้แบบว่ามาวัดครั้งแรกก็ร้อยยี่สิบห้าเลยแบบร้อยยี่สิบห้าเป็นเกณฑ์ที่ควรใส่แว่นแล้วนะอะไรเงี้ยเนก็เลยแบบเออโอเคงั้นตัดเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ากลัวมันสั้นกว่านี้อะคือเนทไม่อยากสายตาสั้นเลยทุกคน ตอนแรกที่รู้ว่าสายตาสั้นอะทำใจไม่ค่อยได้ หมายถึงว่าเราอะปกติเป็นคนมองทุกอย่างชัดมาตลอดใช่ป่ะในชีวิต เราจะได้รับคำชมจากคนอื่นตลอดว่าเราเป็นพวกสายตาดีมาก มองไกลๆเราก็เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย พอมันว่าเราต้องสายตาสั้นเองอะมันก็เลยรู้สึกแบบทำไมอะปกติฉันสายตาดีมาตลอดนะอืมอุตส่าห์รอดไม่ได้ตั้งนานสรุปอายุ ยี่สิบสี่ ก็มีสายตาสั้นของตัวเองแล้วนะคะ แต่ว่าแว่นที่เนทไปร้านแว่นที่เนทไปตัดมาคือร้าน Seven Day Optic นะ อยู่ตรงสยามสแควร์วัน ร้านนี้ตัดเร็วมาก ยี่สิบ นาทีก็ได้เลย แล้วก็เขาแนะนำดีมากๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะไปแล้ว <laughs> จะไปจริงแล้ว ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเนทก็คิดว่าหลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้ว อาจจะมีแค่แวะปั๊มน้ำมันนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็คงอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู แล้วก็เดี๋ยวตรงกับชลบุรีเลยนะคะ คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็เลยเดี๋ยวปิดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ คลิปนี้ก็จะแบบคงสั้นๆมั้งเนยก็ไม่ได้คิดว่ามันน่าจะยาวมาก เพราะว่าเรามาแค่หนึ่งคืนแล้วเนยก็เหมือนไม่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่าเป็นการมาใช้เวลากับครอบครัว เออแต่ว่าบางอย่างที่แนะนำก็ก็แนะนำไปแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มาเที่ยวตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เน็ตได้นะคะ ทุกคนเน็ตแปลว่าอยากได้ feedback แล้วก็อยากได้ความคิดเห็นจากทุกคนมากๆเน็ตรู้สึกว่าตัวเองอะยังใหม่กับการทำ YouTube อะแล้วเน็ตก็รู้สึกว่ากล้องอะยังไม่ใช่อวัยวะที่ สามสิบสาม ของเน็ตอะ อืมเน็ตก็เลยคิดว่า เราจะต้องให้กล้องอะมาเป็นอวัยวะของเราหมายถึงว่าแบบเดินถือเดินถือบ่อยๆ มีอะไรเล่าให้ทุกคนดูถ่ายบรรยากาศถ่ายสิ่งที่เน็ตเจอให้ทุกคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยเผื่อจะได้เป็นแบบว่าเออเผื่อเป็นแบบตัวอย่างให้ทุกคนดูในสิ่งที่เน็ตเจอเผื่อใครมาเที่ยวตามหรือ หรือไปไหนมาไหนตามเน็ตอะไรเงี้ยเออก็จะได้รู้ว่าแบบ มันจะประมาณนี้ประมาณนี้เดินทางแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดีขึ้น <laughs> จะถือกล้องเยอะๆขึ้น โอเค ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมา แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปเก็บเสื้อผ้า